แชวง เมนูนัวๆมื้อนี้จ้า แกงไก่หน่อไม้ส้มจ้า หอมๆแซ่บๆเลยจ้า เนื้อไก่ชิ้นใหญ่ๆเด้อค่ะ เครื่องในไก่ก็มีนะจ้าวันนี้ ไปลงมือทำกันเลย เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้เด้อค่ะ แล้วก็พริกค่ะ แกงใส่ไก่ค่ะมื้อนี้ จะมีเครื่องในไก่แล้วก็เนื้อไก่นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า เติมน้ำน้อยนึงค่ะ เฮาสิรวนไก่ให้สุกเด้อค่ะ ก็เกลือนิดหน่อยจ้า เครื่องในไก่ก็มาทั้งพวงเลยจ้า วันนี้มาทั้งพวงเลย อันนี้ก็พอไก่เริ่มสุกแล้วเด้อค่ะ ใส่หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองลงไปจ้า ส้มนัวพอดีหอมๆ ผัดให้เข้ากันกับไก่ค่ะ โอ้ย หอมนัว หอมนัวขึ้นมาเลย เราจะปรุงรสด้วยชูรสค่ะ ชูรสอย่างเดียวเลย หรือว่าไปชิมเบิ่งเด้อค่ะ บ่ทันได้นัวก็เติมน้ำปลาได้จ้า เติมน้ำปลาเติมเกลือได้ เติมน้ำลงไปจ้า จั่งสิได้ซดน้ำเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาไว้ค่ะบัดนี้ โอ้ย หอมค่ะ หอมห่วยๆ นี่ น้ำนัวของหน่อไม้ส้มก็ออกมาแล้วเด้อค่ะ สุดท้ายท้ายสุดจ้า ใบแมงลักค่ะ หรือว่าใบอีตู่ใส่ลงไปจ้า หอมสุดยอดเลย เป็นเมนูที่แบบได้กินแล้วต้องหิวข้าวเด้อค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเฮาจ้า พุ้นน่ะ เครื่องในพวงใหญ่ๆเด้อค่ะ เนื้อไก่ก็ชิ้นใหญ่ๆเลยจ้า มาค่ะ มาค่ะ แซ่บนำกันอีกแล้วจ้า แซ่บๆหอมๆเลยจ้า แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้ม ไผบ่หิวข้าวไปหาแพทย์เด้อนี่เด้อ ได้กินแกงหน่อไม้ส้มนี่ ได้กลิ่นแกงหน่อไม้ส้มต้องหิวข้าวจ้า เข้ามาพี้ อย่าโตนออกไป เนื้อไก่ชิ้นใหญ่ๆ พร้อมเครื่องในทั้งพวงเลยจ้าวันนี้ กินแกงหน่อไม้ส้มนัวๆนำกัน นี่ ซดน้ำฮ้อนๆนำกันจ้า มาจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองจ้า แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ ใส่เครื่องในไก่ทั้งพวง เนื้อไก่ชิ้นใหญ่ๆจ้า กินข้าวนำกันค่ะ